วันนี้มาใน segment E-Class นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับ ตลอดกาลไม่ว่า generation ไหนๆ เพราะว่าเน้นความนั่งสบายนั่นเองนะครับ อีกคันนึงนะครับ เป็นรถที่ไมล์น้อยมากๆ และอีกคันหนึ่งรับประกันได้เลยนะครับ ว่าหายากมากๆในตลาดเป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัว top option ครับ เดี๋ยวเรารับชมกันเลยดีกว่าครับ พบกับคันแรกของเรานะครับ กับ Mercedes-Benz อี สามห้าศูนย์ อี รุ่น Avantgarde นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเทคโนโลยีรักโลกมากๆนะครับ เพราะเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ถึง สาม ระบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้าหรือระบบ electric นะครับ สามารถชาร์จไฟต่อครั้งเนี่ย สี่ ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ เรียกได้ว่าประหยัดมากๆกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพัน ซีซี เทอร์โบ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า มอเตอร์ไฟฟ้าอีก แปดสิบแปด แรงม้า รวมกันคันนี้นะครับ แรงม้ามากถึง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า แถมยังประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับตัว Avantgarde นะครับ ก็จะมีตัวคันนี้เป็นสี Obsidian Black ชุดแต่ง Avantgarde รอบคันนะครับ ไฟหน้าเป็นระบบ แอล อี ดี High Performance ล้อแม็ก Double Spoke ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ คันนี้นะครับยังเสริมหล่อขึ้นอีกนะครับ กับกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ด้วยนะครับผม และภายในของเขานะครับ สุดหรูด้วยสีเบาะ Chestnut Brown สีน้ำตาลเข้มพร้อม Memory Package หน้าจอ Command พร้อมกล้องถอยหลัง และไฟ Ambient Light สามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ สี ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า ช่วงล่างแบบ Air Suspension นะครับ เพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถ คันนี้นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเลขไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล และราคาที่เป็นเคตั้งไว้นะครับ เพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท คุณก็สามารถขับ Mercedes-Benz E-Class ได้แล้วนะครับ มาถึงสุดยอด rare item นะครับ เรียกได้ว่าหายากมาก ๆ ในตลาดกับ Mercedes-Benz อี สอง สอง ศูนย์ ดี เครื่องยนต์ดีเซลตัว เอ เอ็ม จี Top Option นะครับ ไม่มีผลิตแล้วนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะครับ สองพัน ซีซี เทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า ศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ดจุดสาม วินาที ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าเฉลี่ยโลละ หนึ่ง บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับตัว เอ เอ็ม จี Top Option ของเขาซึ่งจะแตกต่างกับตัว Avantgarde มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดก็คือชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันนั่นเองนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตและดูมีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบระบบ Multibeam LED นั่นเอง ล้อแม็ก double spoke ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วนะครับ ภายในของเขานะครับสุดหรูด้วยเบาะหนัง Nappa สีดำพร้อม Memory Package trim เป็นแบบลายคาร์บอน Kevlar นะครับ หน้าจอของเขาจะแตกต่างจากตัว Avantgarde นะครับ จะเป็นหน้าจอแบบตัว Top Option เป็น Wide Screen สิบสองจุดสาม นิ้วถึง สอง จอด้วยกัน ไฟ Ambient Light สามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ สี คันนี้มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับ และเครื่องเสียง Burmester Wireless Charger Parking Pilot Dynamic Select สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง ห้า โหมดด้วยกัน และยังมีระบบ Luxury Climate Control หน้าจอแดชบอร์ดของเขานะครับ สามารถปรับได้ถึง สาม โหมด Classic Sport Progressive นะครับผม รถคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรถมือเดียววิ่งน้อยมาก ๆ เพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโล และราคาที่ เบนซ์ เค ตั้งไว้นะครับ เป็นแค่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถ สอง คันนี้นะครับ อย่าปล่อยให้หลุดมือต้องรีบเข้ามาเลยครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ขนตระกูล E มาให้อย่างครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี สาม ห้า ศูนย์ อี ไมล์น้อยมาก ๆ เป็นแค่ หมื่นสี่พัน กิโล หรือว่าหายากสุดรับประกันได้เลยนะครับ กับ อี สอง สอง ศูนย์ ดี เครื่องยนต์ดีเซลตัว Top Option แล้วก็อย่าลืมนะครับ จะเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้ง ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ